ออกใหม่ได้เก่งเล็กเล็กนิดเดียว ออกกับผมครับได้4ประตูออโต้จัดไปเลยครับผมคันนี้เลยนะ วันนี้ครับเราจะมารีวิวรถครับ บอกเลยว่าคันข้างหลังผมนี่ครับ เป็นตัวที่บอกว่าเป็นเกียร์ออโต้และเป็นรุ่น4ประตูและแบรนด์หลักแบรนด์ยอดนิยมครับสำหรับ Toyota Revo ปี 2020 นี่นะครับมาดูเลย นี่ครับผมบอกเลยว่าข้างหน้าผมเลยนะ นี่คือ Revo นะ เครื่องยนต์ 2.450 แรงม้าเครื่องดีเซล รถบ้านมือเดียว สภาพ 100%เต็มเลยครับคันนี้นะออกห้างป้ายแดงนี่จัดไปเลยพี่ราคาเกือบ 8 0 0 0 0 700,000 กว่าบาท แต่วันนี้พิเศษราคาเหลือเท่าไหร่มาดูท้ายคลิปกันครับนะมาดูกันเลยนะคันนี้ครับโอ้โหไฟหน้า multi-reflector ครับมีไฟตัดหมอกครบชุดทีเดียวนะสำหรับกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าโครเมียมดำครับผมคันนี้โอ้โห มีลายคาดสติกเกอร์ครับแต่งมาสวยๆให้เลยทีเดียวนะ มาดูข้างๆกันหน่อยครับนี่ครับข้างๆนะเป็นแม็กมาเรียบร้อยนะจัดทรงลงแม็กมาเรียบร้อยครับสำหรับแม็กนี่เลยโอ้โหแม็กขอบ18นะครับผมอ่ะสภาพนะกันบังโคลนครับแน่นๆอยู่เลยนะมาจากศูนย์โรงงานโดยเฉพาะคันนี้เป็นสีขาวนะครับอันนี้เป็นสีขาวไม่มุกนะขาวเดิมๆครับ ด้านข้างครับผมจะมีหูช้างครับนี่เลย มีไฟเลี้ยวนะครับผมนี่สเกิร์ตแต่งให้รอบคันเรียบร้อยแล้วนะ ที่จับนะครับจะเป็นโครเมียมนะครับผมเปิดโครเมียมได้นะครับนี่เลยมาดูภายในกันหน่อยครับข้างในกันหน่อย เอานะครับเห็นชัดเจนไหมครับว่าข้างในนะครับผมเป็นตัวปรับไฟฟ้านะ เป็นตัวปรับไฟฟ้าครับมาดูน็อตครับน็อตสีนะ ทุกจุดของสีครับตัวฝากระโปรงทุกจุดครับจะเห็นว่าเป็นน็อตเดิมนะครับไม่มีรอยขันนะครับเม็ดอาร์ตอยู่เหมือนเดิมเลยสภาพเดิมๆครับบางคันในคันนี้ ดูจุดนี้คือจุดนึงครับ รอยเชื่อมต่อนะระหว่างกลางกับที่นั่งโดยสารห้องหน้าห้องหลังครับนี่เลย ไม่มีการขันน็อตเกิดขึ้นครับน็อตเดิมบางคันครับ เม็ดอาร์ตครับ ดูเม็ดอาร์ตกันหน่อยนะเม็ดอาร์ตคันนี้จะเป็นไงครับนี่เลยครับสภาพเดิมๆไม่มีชนมาครับไม่มีเก็บสีมาให้เห็นชัดเจนไปเลยครับนี่คือเม็ดอาร์ตหน้านะมาดูด้านหลังกันหน่อยครับ ประตูหลังนะครับนี่เลย เป็นระบบไฟฟ้าเหมือนเดิมครับ ดูน็อตกันหน่อยครับน็อตเดิมๆไหมน็อตเดิมทุกจุดครับ ไม่มีขันครับไม่มีเก็บสี สภาพเดิมๆนะครับเม็ดอาร์ตหลังล่ะครับมาดูกันหน่อย ให้ลูกค้ารีวิวเห็นชัดเจนนะนี่ครับโอ้โห ทุกจุดนะครับเม็ดอาร์ตหลังครับสภาพเดิมนะรอยตะเข็บรอยเม็ดอาร์ตรอยทุกอย่างครับ เดิมทั้งคันแน่นอนคันนี้นะ นี่แหละครับผมคันนี้นะครับ คันนี้ครับนี่ครับเติมน้ำมันดีเซลนะตัวนี้ใช้ดีเซลได้เลยนะครับอ่ะมาดูหลังกันหน่อยล้อหลังครับยางหลังใช้ยางเดิมนะแม็กครับขอบ18คันนี้นะครับ บังโคลนครับแน่นๆนะช่วงล่างครับไม่มีเสริมแหนบมานะดูหน่อยครับไม่มีเสริมแหนบเสริมเพลามาสภาพเดิมจากศูนย์โรงงานโตโยต้ามาเลยทีเดียวคันนี้นะครับ กระบะไลเนอร์ครับ การใช้งานกระบะไลเนอร์ไม่มีการเจาะคอกมานะ ไม่การใช้งานหนักสภาพกระบะไลเนอร์ใช้งานได้ปกติไม่เจาะคอกอะไรมาครับวันนี้ มาเลยครับผม มาต่อด้วยด้านหลังครับด้านหลังจะเห็นแล้วว่าคันนี้นะครับแต่งชุดแต่งสเกิร์ตมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วนะ ชุดแต่งสเกิร์ตมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้เพียบเลยพร้อมโลโก้ Toyota Revo มาดูด้านหลังกันหน่อยครับ ด้านหลังสภาพน็อตทุกตัวนะครับเห็นไหมครับชัดเจนมากนะครับ ตาไฟนะครับไม่เคยเปลี่ยนนะไฟเดิมนะครับ ไฟเดิมเม็ดอาร์ตเดิมเลยจากศูนย์โรงงานนะครับการใช้งานกระบะไลเนอร์ไม่มีรอยขูดขีดครับสภาพเดิมทั้งคันเลยทีเดียวนะ2จุดครับเป็นอาร์ตตัวไฟท้ายครับยังเดิมนะไม่มีเก็บสีมาครับ นี่เลย สำหรับ Toyota Revo คันนี้ปี 2020 ครับตอนนี้เรามาดูข้างหลังกันเรียบร้อยแล้วนะ ฝากระโปรงครับไฟท้ายดวงที่ 3 ชัดเจนเลยนะ โลโก้เดิมครับ Toyota Revo นะครับ มาดูยางหลังกันหน่อยครับสภาพยางหลังกันหน่อยนี่ครับยางแม็กขอบ 18 เหมือนเดิมนะครับยางเดิมนะครับซุ้มล้ออยู่ครบครับ ไม่มีกระโดดเตี้ยนะนี่กล่องเตี้ยไม่ได้ใส่ด้วยครับท่อเดิมทั้งคันเลยทีเดียวนะ นี่คือสภาพความเดิมของคันนี้นะครับเดิมทั้งคันเลยนอกจากแม็กกับยางใหม่นะสเกิร์ตแต่งรอบคันครับคันนี้ มาดูด้านนี้ครับมาดูด้านขวาหลังหน่อย ดูน็อตกันก่อนนะ น็อตเป็นไงบ้างครับเห็นไหมครับว่าน็อตเดิมนะทั้งคันให้ดูเลยว่าน็อตนี้จากโรงงานนะไม่มีรอยขันไม่มีสีแต้มนะครับ ตัวโครงสร้างข้างบนครับประตูหลังครับ นี่เลยครับเดิมทั้งคันเลยเม็ดอาร์ตนะครับทุกจุด เดิมนะครับไม่มีรอย ชนมาไม่มีรอยเก็บสีมาเลยให้ลูกค้าเห็นชัดเจนมาแล้วทุกจุดเดิมหมดนะครับ โครงสร้างอันนี้เนาะนะครับอันนี้ไฟฟ้าครับมา เรามาดูตัวนี้กันหน่อยครับ นี่เลยโอ้โห นี่ครับประตูนะประตูคอนโซลหน้านะครับเป็นตัวที่ควบคุมนะครับอันนี้เป็นหมวดที่ พับกระจกนะครับ อันนี้หมุนระดับนะครับผมอันนี้คือปลดล็อก เพิ่ม รถกระจกออโต้นะครับคันนี้ สำหรับคันนี้ครับมาดูข้างในกันหน่อยนะมา ดูข้างในกันหน่อยคันนี้ครับคันนี้เป็นรุ่นนะครับ Toyota Revo 2.4 Z Edition นะครับเป็นปี 2020 และเป็นเกียร์ออโต้เห็นไหมครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับคันนี้นะครับ เครื่องยนต์450 แรงม้าหน้าจอสามารถ ปรับก็คือเชื่อมต่อบลูทูธได้นะลูกค้าฟัง FM ได้นะครับ เชื่อมต่อ USB ได้หมดเลยนะครับคันนี้เป็นแอร์แบ็กคู่นะครับเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ทำความสะอาดง่ายครับคันนี้ นี่ครับสำหรับคันนี้ไมล์ก็เฉลี่ยก็ไม่เยอะมากครับคันนี้ก็วิ่งปีละประมาณ 20,000 กิโลตามปกตินะครับเป็นกุญแจปกตินะคันปกติเลยนะครับคันนี้ สำหรับคันนี้ครับก็มี ฝากระโปรงหน้ามาดูกันหน่อยว่าข้างหน้าข้างในส่วนข้างในเป็นไงบ้าง นี่ครับมาดูข้างหน้ากันหน่อยครับมาเลยตามมาเลยครับผม ด้านหน้าของเขานะครับจะเป็นฝากระโปรงนะ ไม่โช้คอัพนะจะเป็นธรรมดาเลย โอ้โห ชัดเจนครับ เปิดขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคันนี้นี่เลยชัดเจนเลยเดียวนะ เครื่องยนต์ครับ 2.4 150 แรงม้า 2,400 นะ 150 แรงม้าคันนี้นะ บอกเลยว่านะเชื้อเพลิงดีเซลนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบ 2 เพลา 4 ล้อยาง 4 เส้นให้เลยทีเดียวนะ คันนี้นะครับผม เป็นไงครับเครื่องยนต์ครับ มาเรามาเริ่มดูเครื่องยนต์กันเลยนะ ด้านขวากันเลยครับ นี่ครับลูกค้าชัดเจนเลยนะว่าคันนี้ครับ ไม่เคยถอดฝากระโปรงเม็ดน็อตเดิมๆนะ ไม่มีรอยสีแตกเลยทีเดียวนะ ฝากระโปรงเดิมทั้งคันครับ นี่เลย มีแผ่นรองให้เรียบร้อยนะ นี่ด้านขวาด้านขวานะครับ ด้านซ้ายก่อนเนาะดูนี่หน่อยมาดูไมค์กันดูที่ นี่หน่อยครับ ตาไฟตรงนี้นะเหมือนเดิมครับ ไม่มีเลย ไม่มีรอยแตก เม็ดอาร์ตเดิมๆครับโครงสร้างเดิมทั้งคันเลยทีเดียวนะ ทุกจุดนะครับ ทุกตำแหน่งนะ ตัวนี้จุดโล่งๆคือไม่มีอะไรใส่ไว้นะครับ แบตเตอรี่เดี๋ยวใครซื้อเปลี่ยนก้อนใหม่ให้นะครับผม ตัวนี้นะแผงแอร์ครับพัดลมใช้แผงเดิมจากโรงงานเลยนะ มีอาร์ตแต้มเห็นไหม เม็ดอาร์ตสีเหลืองสีฟ้าเนี่ยแต้มมาเรียบร้อยแล้วนะ หม้อน้ำนะครับ นี่เลย เม็ดอาร์ตแต้มเรียบร้อยแล้วนะหม้อน้ำนะครับ เห็นชัดเจนว่าเม็ดอาร์ตหม้อน้ำหม้อน้ำเติมให้เรียบร้อยยังสีชมพูนะครับ เรียบร้อยแล้วนะ น้ำมันเครื่องนะครับ ให้เช็คเลยว่าน้ำมันเครื่องเป็นไงบ้างครับ เห็นจุดน้ำมันเครื่องไหม นี่เลยมันมาเลยนะ นี่ครับน้ำมันเครื่องตัวนี้ก็ปกตินะครับ2 ขีดครับ น้ำมันเครื่องแต่ถ้าซื้อกับเราเราเปลี่ยนให้ใหม่เข้าศูนย์ให้ใหม่เลยทีเดียวนะคันนี้ อันนี้คือลูกค้ายังไม่เปลี่ยนมาเนาะแต่ให้ลูกค้าดูก่อนว่าเดิมๆนะน้ำมันเครื่องการใช้งานได้ปกติครับ นี่แหละครับผมมาต่อกันหน่อยครับ มาต่อที่ด้านขวาของรถหน่อยนะครับ โครงสร้างนะครับเห็นไหมครับ ถ้าด้านขวาจะมีตัว R นะ เห็นชัดเจนไหมจะเป็นตัว R นะครับ ตอนนี้เป็น L ไม่ใช่นะ ต้องเป็น R นะครับ ตัวนี้ทุกจุดเม็ดอาร์ตนะครับ ไล่มาที่โครงสร้างด้านขวานะครับ นี่เลย โครงสร้างเดิมทั้งคันครับ เห็นไหมรอยจุด R น็อตเดิมๆทั้งคันเลยน็อตฝากระโปรงครับไม่เคยถอดทำสีเลยนะครับดิสเบรกนะครับ น้ำมันเกียร์น้ำมันเกียร์ตัวฟิวนะครับตัวฟิวทุกอย่างครบหมดนี่นะครับ ท่อนะครับเป็นท่อเดิมนะส่องดูได้เลยนะครับ แผ่นรองเครื่องเดิมท่อเดิมทั้งคันเลยคันนี้ เอาง่ายว่าคันนี้สภาพ 100% เต็มนะมาจากศูนย์โรงงานนอกจากแม็กกับล้อนะ แม็กล้อแต่งมาให้เพิ่มเติมนะครับ สำหรับคันนี้นะบอกเลยว่านะครับสภาพกริบมากๆนะค่อนข้างจะเกือบ 100% เต็ม เอาดูหม้อน้ำมาหน่อยหม้อน้ำข้างในเห็นไหมครับส่องเห็นไหม หม้อน้ำนี่ไม่ได้เปลี่ยนนะหม้อน้ำใช้หม้อน้ำเดิมอยู่ เครื่องยนต์ก็ 2,400 ซีซีคันนี้ครับ หม้อก็แผ่นเพจให้ดูครับแผ่นเพจยังมีแผ่นเพจเลยนี่ไง แผ่นเพจการรับรองประกันครับของ Toyota Motor Thailand นะครับนี่เลย โค้ดสีนะครับสีขาวนะครับปกติเลยเครื่องยนต์เท่าไหร่ตรงเป๊ะแผ่นมอก ออปชั่นทุกอย่างครบชุดคันนี้ครับสำหรับคันนี้นะ Toyota Revo ปี 2020 ครับ เกียร์ออโต้ย้ำนะว่าเกียร์ออโต้ลูกค้าครับ มาดูฝากระโปรงหน่อยสุดท้ายครับสุดท้ายนะฝากระโปรงด้านข้างบนครับจะเห็นชัดเจนว่ารอยเม็ดอาร์ตเนี่ยเรียบเนียนออกมาครับเป็นรอยนิ่มๆนะไม่ได้รอยแข็งด้วยก็ไม่มีกระบวนการเก็บสีมาเลยนะครับ นี่เลยเม็ดอาร์ตนิ่มๆครับ มาทีเดียวนะรอบคันเห็นชัดเจนแล้วนะ นี่แหละครับผมมาเรามาดูกันหน่อยรอบคันกันครับวันนี้นะครับสำหรับคันนี้นะ Toyota Revo คันนี้นะครับผมบอกเลยว่านะครับใครซื้อไปได้ไปเนี่ย คุ้มค่าแน่นอนครับนี่แหละครับออกห้างป้ายแดงราคา 700,000 กว่าบาทแต่วันนี้ครับพิเศษนะ Toyota Revo คันนี้ปี 2020 พี่อย่างที่บอกพี่ออกใหม่ครับได้เก๋งคันเล็กแบบนี้เลยเทียบไปดูก่อน แบบนี้นะออกใหม่ได้เก๋งคันเล็กแบบนี้แต่เสื้อผมพี่จัดไปเลยครับได้ Toyota Revo 4 ประตูเกียร์ออโต้ Z Edition ด้วยนะครับราคาคันนี้ตัดสดที่ 479,000 บาทครับย้ำนะราคาตัดสดที่ 479,000 บาทครับสำหรับท่านใดสนใจนะครับจัดพิเศษมาเลยนะหาผมทักของผมนี่เลยเบอร์ที่เบอร์ 0945260324 พี่หรือแอป 4CCA ใครทักมาพี่จัดพิเศษเลยนะครับโปรครับใครแนะนำมารับไปเลยครับ 10,000 บาทครับผมพิเศษไปเลยนะอย่าลืมติดต่อผมคลิกลิงก์ข้างบนนะครับวันนี้กลับสวัสดีครับ